สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเปิดคลิปนะคะ ตรงบริเวณหลังบ้านที่เป็นสวนนะคะ พอดีว่าช่วงนี้เริ่มมีแดดแล้วก็เลยจะต้องแบบเตรียมพื้นที่สำหรับที่จะปลูก มะระนะคะ ปลูกผักสวนครัวที่เรา ที่จะเอาไว้ทานนะคะ ตอนหน้าร้อน ก็เลยเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูนะคะ ว่าวันนี้เราทำอะไรบ้างค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้โป้ก็ตัดต้นไม้นะคะ จากแต่ก่อนเนี่ยตรงนี้จะเป็นต้นไม้อย่างที่เห็นกันนะคะ เนี่ยค่ะ เต็มไปหมดเลย ตอนนี้ก็ตัดนะคะ ให้มันโล่งเพื่อที่จะได้รับแสงแดด นี่ ตอนนี้มองเห็นวิวแบบนี้เลยค่ะ ชอบมากเลย แล้วก็แสงเข้าเต็มที่นะคะ เพราะว่าแต่ก่อนเนี้ยลานบริเวณตรงนี้ก็จะเป็นต้นไม้ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็จะแบบ ค่อนข้างทึบนะคะ เราก็เลยตัดออกเลยค่ะ นี่ เห็นแต่ตอ เพราะว่า มันสามารถงอกใหม่ได้นะคะ ยิ่งตอนหน้าร้อนเนี่ยมันก็จะค่อยๆงอกขึ้นมา อีกหน่อยมันก็จะสูงเหมือนตรงรั้วแบบนั้นเลยนะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยว ไปช่วยโป้ทำงานก่อนนะคะ ก็สำหรับต้นไม้ที่เห็นอยู่เนี่ยนะคะ เราก็จะเอาเก็บไว้ทำฟืนนะคะ เวลาหน้าหนาว เราก็จะได้แบบมีฟืนใช้ด้วย ตอนนี้ก็เอาไปเก็บไว้ก่อนนะคะ วันนี้พามาดู สถานที่หลังจากที่ดำเนินการตัดหญ้าเสร็จนะคะ โอ้ยตื่นเช้ามาค่ะ มีหมอกด้วย แล้วก็มีแดดด้วย เนี่ยค่ะ ในกล้องจะเห็นดวงอาทิตย์อยู่นะคะ แล้วก็มีหมอกด้วยสวยมาก ส่วนอันนี้ก็จะเป็นหญ้าที่ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้มองไม่เห็นวิวอะไรเลย เพราะว่าหมอกเต็มไปหมด ไม่แน่ใจว่าในกล้องเห็นชัดไหม นี่ แต่ที่นี่คือแบบ นี่เลย มองไม่เห็นอะไร พาไปดูใกล้ๆนะคะ ปีนรั้วนิดนึง บรรยากาศแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ